สรุปข่าวตลาดซื้อขายนักเตะ Liverpool ล่าสุดในช่วงของวันนี้ ไร้รอยต่อครบมั่นใจมินามิโนะทดแทนซาร่าและก็มาเน่ได้อย่างแน่นอน ตำนานสาริกาดงยกย่องลูกยิงของกอร์ดอนในเกม เอฟ เอ คัพ Liverpool ชนะชูเบอรี่ทาวน์ไป สี่ต่อหนึ่ง นะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เดี๋ยวความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะของทาง Liverpool ในวันนี้นะฮะ เปอร์โต้เนี่ยปัดข้อเสนอสเปอร์ยื่นซื้อหลุยส์ดิอาซ โดยการรายงานจากทาง Goal Point สื่อในโปรตุเกสระบุเลยว่าเปอร์โต้นั้นได้บอกปัดข้อเสนอมูลค่ากว่า หกสิบ ล้านยูโร หรือราว ห้าสิบ ล้านปอนด์ของทางท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ไปที่ได้ยื่นซื้อหลุยส์ดิอาซโดยรุกริมเส้นทางฝั่งซ้ายทีมชาติโคลอมเบียไว้สี่ปีเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวนั้นตกเป็นข่าวหนาหูกับทางหงส์แดง Liverpool ทางนี้เจ้าตัวมีค่าสัญญามูลค่ากว่า แปดสิบ ล้านยูโร หรือราว หกสิบหกจุดเจ็ด ล้านปอนด์ และคาดกันว่าต้นสังกัดยืนกรานที่จะได้รับข้อเสนอในการฉีกสัญญามูลค่าดังกล่าวในครั้งนี้ มาดริดมีเอียว แรนดัน โคโร มูอานีกองหน้าเป้าหมายของทางหงส์แดง Liverpool โดยเดเฟนซาเซนทรัลนะครับผมสื่อในสเปนรายงานมาว่ามาดริดร่วมวงพิจารณาความเป็นไปได้ในการคว้าตัวแรนเดล โคโร มูอานีกองหน้าวัยสามปีชาวฝรั่งเศส สังกัดน็องส์เช่นเดียวกันหลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวตกเป็นข่าวโยงกับบิ๊กทีมอย่างทาง Liverpool เอซีมิลานและก็ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตโดยทางมูอานีลงเล่นในกระทางต้นสังกัดไปแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบ นัด เมื่อรวมทุกรายการในสั้นนี้ทำได้เจ็ดประตูกับอีก สาม แอสซิสต์และสัญญาฉบับปัจจุบันของเจ้าตัวกำลังสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง สมา Liverpool สนซิลกาบีวันเดอร์คิดจากทางบาร์เซโลนา โดยทางเอลนาซิอองดานสื่อในสเปนได้เปิดเผยมาว่า Liverpool แสงท่าทีที่พร้อมจะทุ่มค่าเหนื่อยกับทางกาบีที่มีมูลค่ามากกว่าเจ้าตัวได้รับอยู่ในปัจจุบันกับทางบาร์เซโลนาสูงถึง ห้าสิบ เท่านะฮะ เพื่อโน้มน้าวให้ดาวเตะวัยสิบปีรายนี้เซ็นสัญญาย้ายมาร่วมทัพหงส์แดง Liverpool และก็พร้อมจะจ่ายค่าสัญญามูลค่ากว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์ให้กับทางทัพอาซูกรานาทางนี้สัญญาฉบับปัจจุบันของกาบีกับทางบาร์ซ่าจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม และพวกเขาอยู่ระหว่างการเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่ในครั้งนี้ ต่อมาเผยค่าตัวบิซูมาที่ไบรตันต้องการณเวลานี้ โดยที่อาร์เนติกสื่อในอังกฤษเปิดเผยมาว่าไบรตันก็พร้อมจะพิจารณาปล่อยตัวอีฟบิซูมามิดฟิลด์วัยสิบห้าปี ทีมชาติมาลีออกจากทีมหากได้รับข้อเสนออย่างน้อย ห้าสิบ ล้านปอนด์ในตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงเดือนมกราคมนี้ ซึ่งการรายงานระบุเลยว่า Liverpool เป็นหนึ่งในทีมที่จับตาสถานการณ์ของบิซูมาอย่างใกล้ชิด เช่นเดียวกับทางอาร์เซนวิลล่าที่พวกเขาเพิ่งจะได้ตัวเฟลิเป้คูตินโญ่ไปร่วมทัพภายใต้สัญญายืมตัวเมื่อสัปดาห์ก่อนในครั้งนี้ คนต่อมาก็จะเป็น Liverpool เล็งปาดบิ๊กทีมดีลของกุนเด โดยทางเอลนาซิอองนานะผมชี้มาว่าหงแดง Liverpool แสดงท่าทีพร้อมจะยื่นข้อเสนอในการฉีกสัญญา ของทางชูกุนเด้มูลค่ากว่า เก้าสิบ ล้านยูโรหรือราว เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์เพื่อจะคว้าตัวประกันหลังไว้สามปีรายนี้ จากทางเซบีย่ามาร่วมทัพในตลาดเดือนมกราคมท่ามกลางความสนใจจากทาง chelsea และก็มาดริดเช่นเดียวกันนะ ส่วนข่าวต่อมาก็จะเป็นโค้ชมือเก่า Liverpool หวังอนาคตของคาริอุสได้บทสรุปในช่วงเดือนนี้ โดยจอห์นฮัตเซนเบิร์กนะครับโค้ชผู้รักษาประตูของทาง Liverpool ให้สัมภาษณ์กับทาง The Atlantic หวังว่ารอริสคาริอุสมือเก่าชาวเยอรมันวัยสิบแปดปีของทีมจะสามารถหาต้นสังกัดใหม่ได้ภายใต้ตลาดนักเตะเมื่อมกราคมนี้เพื่อกลับสู่เส้นทางการค้าแข้งที่ควรจะเป็นกันอีกครั้งโดยสัญญาฉบับปัจจุบันของเจ้าตัวกับต้นสังกัดจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งท้ายที่สุดแล้วมันขึ้นอยู่กับเขาเอเจนต์ของเขาและก็สโมสรที่จะพยายามหาทางออกในสถานการณ์นี้เราหวังว่าจะพบมันภายในช่วงเดือนมกราคม การที่ต้องไปรออีกหกเดือนข้างหน้าไม่ได้เป็นผลดีต่อใครเลยกับการที่มีความรู้สึกว่าไม่ได้ต่อสู้เพื่อจะให้ได้สิ่งใดมามันจะไม่ช่วยในการพัฒนาศักยภาพของเขาเขาต้องใช้ฝีไม้ลายมือของตนเองเพื่อจะกลับมาสู่เส้นทางการเฝ้าเสาต่อไป รอยลิสเป็นนายประตูฝีมือดีคุณภาพมือหนึ่งเลยนะ ข่าวต่อมา Liverpool มีเอี่ยวเจมี่แฮมิลตันเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งของสกอตแลนด์ซึ่งทีมทอล์กสื่อในอังกฤษรายงานบอกว่า Liverpool แสดงท่าทีจับตาความเป็นไปได้ในการคว้าตัวเจมี่แฮมิลตันแข้งวัยสิบเก้าปีชาวสกอตแลนด์ที่สามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและก็แบ็กขวาสังกัดแฮมิลตันอะคาเดมิคอลในลีกสูงสุดของทางแดนวิสกี้ซึ่งสัญญาฉบับปัจจุบันของแฮมิลตันกับต้นสังกัดนั้นกำลังสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีไบรตัน แบรนท์ฟอร์ด นิวคาสเซิลและก็เบิร์นลีย์จับตาสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกัน กุนซือหงแดงมั่นใจว่าไม่ต้องลงมือช้อปปิ้งนักเตะหน้าใหม่พร้อมเชื่อมาว่าแข้งดังชาวญี่ปุ่นจะสามารถทดแทนการหายไปของซาลาห์มาเน่ได้อย่างไร้ปัญหา โดยหงแดง Liverpool จะต้องพบกับบททดสอบอีกครั้งนะฮะในเป็นครั้งสำคัญเมื่อจะช่วยใช้งานสองแนวรุกคนสำคัญอย่างทางซาดิโอมาเน่และก็ Mohamed Salah ในช่วงเดือนมกราคมนี้เนื่องจากติดภารกิจรับใช้ชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทำให้คาดการณ์กันว่าอาจจะมีการเสริมทัพเพิ่มเติมในช่วงตลาดรอบสองแต่ล่าสุดทางเจเก้นคล็อปผู้จัดการทีม Liverpool ได้ออกมาแสดงความมั่นใจต่อทางทาคุมิ มินามิโนะว่าสามารถทดแทนการขาดหายไปของสองแข้งดังได้อย่างแน่นอนรวมถึง Liverpool เองก็ไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องซื้อนักเตะหน้าใหม่มาเพิ่มแต่อย่างใดในครั้งนี้ ซึ่งเขาได้บอกว่าทากิหรือมินามิโนะนั่นเหรอเคยได้รับการบาดเจ็บแต่มันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนักและตอนนี้เขากลับมาแล้วรวมถึงมันเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างมากสำหรับเราเช่นเดียวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทีมโปรแกรมทีรออยู่ข้างหน้าอีกทั้งสองแนวรุกสำคัญก็ไม่ได้อยู่กับทีมไปตอนนี้ โดยผมชอบจริงๆนะเวลาที่ทากิลงมาเป็นตัวสำรอง เขากำลังอยู่ในสภาพที่ดีถึงแม้จะมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยรบกวนก็ตามทีแต่ตอนนี้เขากลับมาแล้วและมันเป็นเรื่องที่ดีเมื่อทีมกำลังต้องการเขาเป็นอย่างมากทางนี้นอกจากทางทาคุมิมินามิโนะ ติโก้โชต้ารวมไปถึงโรเบโตฟิมิโนที่พร้อมลงสนามแล้ว Liverpool ยังมีแคทกาดอนกองหน้าดาวรุ่งวัยสิบปีอีกหนึ่งรายที่พร้อมลงเล่นเป็นกองหนุนช่วยทีมในช่วงปีใหม่ในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางเชคิฟเฟนตำนานมือกาวแห่งวงการเกมทางภารกิจออกโรงยกย่องเคทกาดอนสไตรเกอร์ดาวโรจน์วัยสิบเอ็ดปีของทาง Liverpool หลังยิงประตูสุดเท่ในเกมถล่มชูเบอรี่ทาวน์ไปสี่ต่อหนึ่งณเมื่อคืนก่อน นอกเหนือจากชัยชนะแบบท่วมท้นแล้วอีกหนึ่งประเด็นที่ยอดเยี่ยมสวยงามขั้นสุดสำหรับทาง Liverpool ในเกมถล่มชูเบอรี่ทาวน์ก็คือแฟนๆได้เห็นดาวรุ่งอย่างทางเคทกาดอนยิงประตูตามที่เสมอเนี่ยครับ เด็กคนนี้มีสัญชาตญาณในการจบสกอร์ที่น่าทึ่งแถมใจยังนิ่งที่สุดอีกเวลายืนอยู่หน้าปากประตูฝ่ายตรงข้ามเพราะขณะที่โดนเหล่ากองหลังดาวรุ่งรุ่นใหญ่นะฮะของฝ่ายตรงข้ามพยายามปรีเข้ามาสกัดกอร์ดอนก็กลับบล็อกนะฮะแล้วก็ล็อกหลบเข้าหาเท้าอีกข้างหนึ่งแล้วยิงเฉือนๆแบบแทบไม่ต้องง้างเท้าเข้าไปเลยนะ ซึ่งแน่นอนว่าการยิงประตูแรกให้กับทางทีมชุดใหญ่ได้สำเร็จถือเป็นอีเวนต์สำคัญของเหล่าแข้งดาวรุ่งเลยก็ว่าได้และด้วยทักษะระดับนั้นผมมั่นใจเลยว่ากอร์ดอนจะจดจำไปอีกนานแสนนานเพราะมันไม่ใช่เรื่องที่จะเห็นบ่อยๆโดยเฉพาะจากแข้งดาวรุ่งที่วัยไม่ถึง ยี่สิบ ปีเต็มความจริงนั้นผมประทับใจตั้งแต่ช็อตที่คอนเนอร์แบตรีกล้าครอสบอลเรียกเข้าสู่เท้าของกอร์ดอนด้วยความแม่นยำแล้วเพราะมันไม่ใช่สิ่งที่จะได้เห็นกันบ่อยครั้งจากเด็กอายุเพียงแค่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีทั้งคู่แบบนี้หรอกนะ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากและหากย้อนกลับไปดูภาพช้าจะเห็นว่ามีผู้เล่นชูเบอรี่ทาวน์ยืนล้อมรอบกอร์ดอนถึงสี่คนแต่เด็กคนนี้ใช้เท้าขวาคลึงบอลสลับมาให้เท้าซ้ายยิงในชั่วพริบตาซึ่งคนดูเองก็อาจจะคิดตามไม่ทันหรือซ้ำไป ขณะเดียวกันเจเกนคอปผู้จัดการทีม Liverpool ก็ยกย่องผลงานของเคทกอร์ดอนออกสื่อบอกว่าเด็กคนนี้มีพรสวรรค์สูงมากจริงๆนะและจุดเด่นที่สุดของเขาก็คือการจบสกอร์นี่แหละครับสกายสปอร์ตนิวสื่อเจ้าดังของอังกฤษรายหนึ่งรายงานบอกว่าเฟลิเป้คูตินโญ่กองกลางป้ายแดงของแอสตันวิลล่าเคลียร์เรื่องเอกสารไปที่เรียบร้อยแล้วพร้อมลงช่วยทีมพบกับทางแมนยูในเกมทางพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้ ซึ่งแข้งอายุ สิบเก้า ปีรายนี้ก็ย้ายจากทางบาร์เซโลนามาร่วมทัพสิงห์ผงาดด้วยสัญญายืมตัวในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ โดยปัจจุบันเจ้าตัวนั้นอยู่ที่ฝรั่งเศส เพื่อจัดการเรื่องเอกสารเพื่อจะขอใบอนุญาตทำงาน เพื่อจะกลับสู่เกมทางภารกิจกันอีกครั้ง จากการรายงานของสื่อดังแดนผู้ดีได้เผยเลยว่าคูตินโญ่จะพร้อมลงช่วยทีมของสตีเวนเจอราร์ดลงฟาดแข้งกับทางปีศาจแดงในเกมที่เปิดบ้านพบกับทางเกมทางภารกิจในคืนวันเสาร์นี้ตามเวลาของประเทศไทย ซึ่งวิลล่าเพิ่งเจอกับทางแมนยูมาในเกม เอฟ เอ คัพที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยเป็นเจ้าบ้านชนะไปหนึ่งต่อศูนย์จากประตูของสกอตต์แม็กโทมิเน่ในครั้งนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกคนครับ